สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับเจ้าชายนะฮะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของนักสืบหน่อย นักสืบที่ดีที่สุด และนักขุดคุ้ยที่ดีที่สุดอยู่พรรคก้าวไกลครับ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ กับพรรคก้าวไกลอ่ะเป็นนักตรวจสอบที่ดีที่สุด ที่ผ่านมาเนี่ยทำหน้าที่รัฐสภาการสืบการค้นการ อะไรต่างๆนี่ดีที่สุดนะครับ เล่นเอาปารีณาเนี่ย ตกเก้าอี้สสเก่งไหมล่ะ เล่นเอาประยุทธ์ดิ้นพล่านเลย แต่วันนี้หัวข้อที่จะพูดทำไมเจ้าชายมาพูดอะไรแปลกๆแบบนี้ มันเกี่ยวพันกับ ไอ ที วี ครับ เกี่ยวพันกับคุณพิธา ว่าที่นายกคนที่สามสิบที่เดินไปไหนไปไหนก็บอกว่าผมคือว่าที่นายกคนที่สามสิบ ด้อมส้มติ่งส้มติ่งอะไรต่างๆอย่าเพิ่งทัวร์ลงนะ ฟังหูไว้หูนะครับจะบอกให้ ไม่ต้องไปโยงใครไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น นักสืบที่ดีก็คือพรรคก้าวไกล ไม่รู้เชื่อเหรอว่าเกมการเมืองที่เกิดขึ้นใครทำต้องไปเปิดคลิปต้องไปดูคลิปต้องไปเอาเอกสารนู่นนี่นั่น ระวังนะครับปลาหมอตายเพราะปาก ส้มร่วงเข้าปากช้าง ไม่ใช่อ้อยหล่นเข้าปากช้างนะส้มร่วงเข้าปากช้าง จำไว้นะ นักสืบค้น โต้วาทีเก่งๆอยู่ในนี้หมดแล้วทำไมไม่รู้คดีตัวนี้ของคุณพิธาคุณพิธาถือหุ้นเท่าไหร่ สี่หมื่นสองพัน หุ้น คุณพิธาโอนเมื่อไหร่คุณพิธาบริสุทธิ์ขนาดไหนทำไมจะไม่รู้สืบค้นสิครับ สืบค้นสิครับ ไม่ต้องไปโยงคนโน้นคนนี้ว่าไอ้คนนี้มาใส่ร้ายไม่ต้องอันนี้มันปั่นแบบเด็กๆอ่ะ เหมือนผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเจอเด็กเด็กแม่งอยากกินขนมเราพูดขนมเด็กก็ชอบเราอ่ะ เดินไปเจอขอทานเราพูดเรื่องโอ้โหวันนี้เราขอทานได้เงินเท่านี้ตรงนี้คนให้ดีๆขอทานก็ชอบเรา วันนี้เราเดินไปเจอเศรษฐีเศรษฐีบอกเฮ้ยที่ตรงนี้มันต้องอย่างนั้นมันต้องเป็นเนี่ยมึงไปดูให้หน่อยที่เป็นอย่างนี้ใช่ครับนาย ดีครับนายต้องอย่างนี้ครับท่านนายเศรษฐีก็รักเรา เห็นไหมฮะ ไปเจอกระเทยกระเทยชอบกรีดวีดไฟเราก็พูดเรื่องของกระเทยกระเทยก็รักเรา เราไปพูดเรื่องของโสเภณีขายตัวบอกแหมโสเภณีที่นี่ ขายตัวที่สุดยอดมากเป็นอย่างงู้นมันอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้โสเภณีก็รักเรา เห็นไหมฮะ พูดอะไร ไว้ทำอะไรไว้ระวังมันเข้าตัวทีนี้มันก็จะย้อนกลับมา การเป็นนักสืบเหมือนกันสืบคนอื่นเก่งแต่ทำไมไม่สืบค้นเรื่องของตัวเองอะ ว่าทำไมตัวเองถึงเป็นอย่างนี้ เข้าใจยังและทำไมตัวเองต้องโดนมรสุมมันเกิดจากใครเป็นยังไงสืบสิครับ ไม่ต้องไปโยนบาปโยนนู่นโยนนี่โยนลูกเล่นอะไรกันหรอกอันนี้มันเด็กๆกรณีไอทีวีอ่ะ นะ ไอทีวีใครเป็นคนก่อตั้งนะเพราะคุณสุทธิชัยหยุ่นไง เป็นคนก่อตั้งไอทีวีมาเมื่อก่อนไล่แจกเสาก้างปลาเพื่อให้ดูช่องไอทีวีอยู่อะ และตอนนี้เป็นไง สุดท้ายมีใครเข้าไปฮุบ และสุดท้ายก็มาบังคับขายให้ทักษิณ ยัดเยียดให้ทักษิณซื้อ ถ้าทักษิณไม่ซื้อก็จะเล่นงานเขา แต่พอเขาซื้อเสร็จปุ๊บมายึดทรัพย์เขา ยึดทรัพย์เขาไม่พอครับ เสร็จปั๊บทำไงรู้ป่ะฮะ เอางบประมาณหลวงนี่ไปยัดใส่ใน ไอ ที วี เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นไทย พี บี เอส งบประมาณปีละ สองพัน ล้านบาท ที่ผลิตรายการเยอะๆๆไอ้นู่นไอ้นี่อยู่เนี่ย กินเงินภาษีพวกเราทั้งนั้นแหละด่ามันได้ด้วยช่องนี้ ว่ามันได้ทุกคนเลยที่นั่งทำงานอยู่นี้เพราะมันกินภาษีเรา เขาไม่ใช้เงินส่วนตัว เข้าใจยังครับ วันนี้ถ้าจะไปขุดคุ้ย ไอ ที วี จริงๆอ่ะ ไอ ที วี มีตัวตนไหมหรือไม่เปลี่ยนตัวตนมันก็มันก็อันเดียวกับไทย พี บี เอส ไง เข้าใจไหมครับ ถ้ายึดใบใบประกาศของ ไอ ที วี ปุ๊บก็เท่ากับยึดไทย พี บี เอส นะ อย่าลืมนะมันเป็นขุมทรัพย์มรดกนักการเมืองนักอะไรต่างๆอยู่ในนี้ มันมีเงาปีศาจเคลือบคลุมอยู่ไม่ใช่คุณทักษิณด้วยไม่เกี่ยวกันเลย ไปยึดของเขาด้วย เอาขายให้เขาแล้วไปยึดเขา เหมือนเอาสนามกอล์ฟไปขายให้เขาแล้วก็ไปยัดเยียดเขา <laughs> นี่แหละสมบูรณาญาสิทธิราชย์เข้าใจอย่างทีนี้ ด้อมส้มทั้งหลาย ติ่งส้มทั้งหลาย ดราม่าเข้ามาครับ ดราม่ามาหาเจ้าชายเลย ถ้าไม่เชื่อก็ไปขุดคุ้ยเอาเอง ว่าที่เจ้าชายพูดนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เพราะว่าพรรคก้าวไกลนักสืบเก่ง Detective ก้าวไกล Detective Orange นะครับ นะฮะ ไปสืบดูแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่ต้องไปดิ้นไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอก จะให้ฟันธงไหมล่ะ ว่านายกไม่ได้เป็นน่ะ จะให้ฟันธงไหมล่ะ นะครับ หรือจะให้ฟันธงต่อไปไหมสมัยหน้าไม่ได้เท่านี้ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับขอบคุณนะที่เข้ามาติดตามขอบคุณที่เข้ามา ติชมแล้วก็มาดราม่า ตอนนี้ระวังจะพัวพันเพราะปากเรื่องปัญหาชายแดนสามสามจังหวัดชายแดนชายแดนภาคใต้อะ ไอเรื่องปาตานีด้วย ระวังนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะฮะอันนี้เตือนเฉยๆนะเตือนเฉยๆจริงๆผมก็เชียร์ประชาธิปไตยนะ แต่ปากนิ่งๆหน่อยก็ได้ไม่ต้องแกว่งปากหาเสี้ยนหรอกนะครับอ้าวขอบคุณทำตัวให้นิ่งๆทำตัวให้สงบ แล้วก็สยบทุกเรื่องราวจำไว้นะ ทำตัวนิ่งๆทำตัวให้สงบมันสยบทุกเรื่องราว ค่อยๆมองแล้วก็ตั้งโจทย์กับตัวเองแล้วก็ ไปแก้ต่างซะ เอาขอบคุณที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ